โอเคครับก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยเราที่ช่อง JAORUN รีวิวโคตรนัว อี พี ห้าแล้วเดินทางสู่ที่ อี พี ที่ห้าของเรากันแล้วนะครับ โคตรนัว อี พี ห้าวันนี้ มาทดลอง buff Reaper ยังไม่อัพนะนี่ Reaper เรายังไม่อัพนะนะครับยังไม่อัพนะเพราะสาเหตุก็คือไม่มีตังค์ใช่ครับสาเหตุเดียวก็คือไม่มีตังค์นั่นเองครับก็เลยยังไม่อัพเนาะนะเดี๋ยวเราพรุ่งนี้นะครับเราก็จะเติม game pass นะครับจัดจัดจัดพรุ่งนี้จัด game pass โอ้ยโอ้ยเขาตึงจัดเลยอันนี้อันนี้เราเรายังไม่ได้ไปสู้เขานะไปดิให้เราไปฝึกอะไรหลายๆอย่างมานะครับก็อาจจะทำให้เราเก่งขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นนะอืมเรียบร้อยนะโอเคครับอันนี้เราเปิด shift lock ไว้นะทุกคนเพื่อเป็นความมันในการโยกหน้าจอนะเรื่องนี้ passive ที่เราจะไปเล่นคือ Reaper นะอันนี้ที่เก็บตังค์สามพันแพงอยู่นะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อคอนเทนต์คอนเทนต์นะเพื่อคอนเทนต์ครับเลยเราจะไปรีบเฮ้ยเอาดีเขาโอ้ยอะไรนะอืมอืมอืม Reaper หนึ่งด้วยอ่ะอ้าวโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอเค Reaper สองโอเคสวยโอ้ยเรียบร้อยสวย rotate กันแพ้นะอืมมาเอาดิโอ้มาโอเคครับสวยครับ มาครับมาครับนี่คือไฟแรกครับริปเปอร์เมื่อกี้ไปสามใช่ครับริปเปอร์ไปสามนะฮะ ริปเปอร์ต้องเล่นไล่ฆ่าเนาะโอเคไปครับราวที่สองเริ่มได้ เราซื้อริปเปอร์มาใหม่ๆนะครับก็ ยังเป็นมือใหม่หัดเล่นอยู่นะเราอาจจะไม่ได้เสียอะไรมากมาย นะครับอาจจะไม่ได้ เอ้ยบังเกิน โอ้บังเราเกินนั่นนะ โอเคบาย อืมแตก โอเคริปเปอร์สามสวย เฮ้ยเอาเยโตในสวับยังโหด เดี๋ยวเดี๋ยวสู้เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมา ผมกับเขาแล้วมา เอาวะ เอาวะ โอ้ยเรียบร้อยโดนตบกลับบ้านเลยนี่ ฉันโดนตบกลับบ้านโอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร มามามาโอเคโอเคอีกสักตาสองตานะไปถือว่าสนุกนะเซิร์ฟนี้ถือว่าโอเคอยู่แต่ก็คนน้อยอะครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นรอบดึกนะมันน่าจะดึกเกินนะครับก็เลย คนก็อาจจะน้อยนะฮะเรามา สงสัยเรามาผิดที่ผิดเวลานะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอเคเรียบร้อยได้หนึ่งละ โอเคริปเปอร์สองแจก buff ฟรี เอาดิ ลากมาจังไรกลับนะเว้ย จังไรวกมาวกกลับนะเว้ย โอเค อืม บอกแล้วจังไรวกมาก็จังไรวกกลับเว้ย Save Reflex ไปอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวน่าจะปิดคลิปนะวันนี้มาโคตรนัว อี พี ห้า มาริปเปอร์แค่นี้แล้วไม่ tier ห้าแล้วดิท่านผู้ชมเริ่มน้อยลงแล้ว ก็โอเคไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำให้เต็มที่กับเรานะ อ่าฮะ โอเค อ่าโอ้โหหน้าเลขคนนี้เดี๋ยว โอเค เก็บหนึ่ง อาจจะไม่ได้เก่งแบบเขานะ แล้วก็เล่นเท่าที่เราทำได้นะ มาบอกเลยจังไรมาสวนกลับนะเว้ย โอ้ โอ้ย ตานี้พลาด โอเค ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ ก็โอเคครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ JAORUN มาทำคลิปโคตรนัว อี พี ห้านะไปเจอใหม่คลิปหน้าโอ้สวัสดีครับ